มาวิธีให้ดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไร
นี่ชัดเจนนะ โดน
อันนี้ไม่โดน
ใช่ครับ
มือนิ่งๆอันนี้ไม่โดน ไม่โดนอันนี้โดนละ
ครับ
เส้นสีเส้นเป็นสีน้ำเงินจะโดน
ครับ
เส้นสีน้ำเงินจะโดนอันนี้ไม่โดนละ เปิดเปิดเสียงมา เอออัดอัดไปเลย อันนี้เริ่มเริ่มใหม่อีกทีนึงนะอืมอันนี้ไม่โดนเพราะว่าไม่ได้โดนสี อ่าโดนสีละโดนสีละอ่าโดนสี อันนี้หลุดละ นี่อันนี้โดนสี อันนี้หลุดละอ่า อะไรนะ รูน็อตที่ใส่จานดิส ตัวนี้โดน เข็มขยับ แต่มาตัวนี้ไม่โดน ตัวนี้ก็ไม่โดน นะแต่ตัวนี้สูงขยับมับเลย นะตัวนี้ตัวนี้เลขศูนย์นี่ขยับนี่ไอ้ตัวนี้สูง แต่ตัวนี้ไม่โดน ไอ้ตัวนี้ก็ไม่โดน แต่นี่โดน นี่ไอ้นี่สูงขึ้น